สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ และรวมไปถึงแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระ วันนี้นะครับผมได้นำข้อมูลข่าวสารจากคุณอนุวัตจัดให้มาแจ้งข่าวดีให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ถึงของขวัญปีใหม่ที่ทุกท่านกำลังรอคอยในกลุ่ม หมอลำ อาชีพอิสระลำตัด อาชีพรับจ้างและสถานบันเทิงนะครับ โดยจะมีการโอนเงินให้ ห้าพัน บาทในกลุ่มม สามสาม ม สามเก้า และม สี่สิบ สำหรับรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไร เชิญติดตามรับชมรับฟังคุณอนุวัตจัดให้ภายในคลิปนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าคุณอนุวัตได้อธิบายรายละเอียดไว้ชัดเจนแล้วนะครับ
มาช้าครับเพิ่งลงจากเขานะฮะแต่จะมาบอกข่าวดีเรื่องของการเยียวยานะครับนักร้องนักดนตรีหมอลำลำตัดลิเกคือในคนในกลุ่มนี้นะฮะที่บอกไปแล้วว่าจะได้เงินเยียวยา ห้าพัน บาท ตอนนี้เนี่ยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับเตรียมพิจารณาเรื่องนี้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะฮะเพื่อจะให้จ่ายเป็นของขวัญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้กับคนกลุ่มนี้รอบแรก ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะครับ โดยคนกลุ่มนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ จะได้นะครับ หนึ่งเดือน ห้าพัน บาทครับ สำหรับมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า ไม่น่าจะมีปัญหารายชื่อมีอยู่แล้วแต่คนที่อยู่ในมาตรา สี่สิบ รายชื่อมีอยู่แล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่พิเศษหน่อยฮะคนที่มาตรา สี่สิบ เนี่ยคนที่ยังไม่ได้อยู่ในมาตรา สี่สิบ พวกกลุ่มนักร้องนักดนตรีหมอลำลำตัดลิเกอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณต้องสมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ก่อนวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ และมาตรา สี่สิบ นี้นะครับคุณจะต้องมีสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือสมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิงหรือสมาคมคนบันเทิงที่จดทะเบียนกับกระทรวงมหาดไทยเป็นคนรับรองด้วยนะครับ มิฉะนั้นแล้วหลายคนสงสัยว่าแล้วฉันจะไปหาที่ไหนเขาจะมีเครือข่ายอยู่แต่ละจังหวัดอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมพยายามจะหาข้อมูลตรงนี้มาให้ และบางคนบอกว่าถ้าสมัครไม่ทันล่ะเพราะว่ารอบแรกเขาจะจ่ายให้วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมไม่เป็นไรครับเขามีรอบเก็บตกครับจะเก็บตกบุคคลกลุ่มนี้นะครับจนถึงล็อตสุดท้ายคือมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ้าวงั้นรอฟังข่าวนี้นะครับให้รายละเอียดที่ชัดเจน ก่อนเข้าครม.ก็คือ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้คืออังคารหน้านะเดี๋ยวผมอธิบายให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งแต่เบื้องต้น ธันวาคมนี้คุณได้เงินแน่นอนนะฮะ ห้าพัน บาท จ่ายทางพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับอ๋อลืมไปแล้วใครที่สมัครมาตรา สี่สิบ ไม่ใช่รับเงินเยียวยาอย่างเดียวนะ จ่ายเงินประกันตนทุกเดือนด้วยนะครับเพราะว่าคุณก็จะได้รับสิทธิสิทธิประโยชน์ของคุณตามมาตรา สี่สิบ นะครับอันนี้ก็สำคัญนะครับ
และทั้งหมดที่ได้รับชมรับฟังกันไปนั้นก็เป็นการแจ้งข่าวดีของขวัญปีใหม่จากคุณอนุวัตจัดให้ในกลุ่มอาชีพอิสระนักร้องหมอลำสถานบันเทิงและอาชีพรับจ้างโดยจะมีการโอนเงินให้หนึ่งเดือน ห้าพัน บาทนะครับในกลุ่มม สามสิบสาม ม สามสิบเก้า และม สี่สิบ นะครับรายละเอียดทั้งหมดนะครับเป็นอย่างไรถ้าใครที่รับชมรับฟังไม่ทันสามารถย้อนคลิปกลับไปรับชมรับฟังกันใหม่ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมสวัสดีครับ